สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับแอ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจจะดูแปลกตาสักนิดนึง เพราะว่าวันนี้แอ๋มพาทุกคนมาอยู่ที่วิทยาลัยการจัดการมหิดลค่ะทำไมมาอยู่ที่นี่ วันนี้มาในฐานะศิษย์เก่าที่จบไปแล้วนะคะ เป็นศิษย์เก่ารุ่น 20 ปี จบไปนานพอสมควรนะคะ วันนี้ที่มาเพราะว่ามีหลาย ๆ คนเนี่ย inbox มาถามแอ๋มเยอะมาก ๆ ว่าพี่แอ๋มคะตอนเรียนป.โทที่ CMMU เป็นยังไงบ้าง เรียนยากไหมสอบเข้ายากไหมเรียนแล้วใช้ได้จริงไหมเพื่อนดีไหมโหยถามมาเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าทำคลิปเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะ ว่าตอนเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้แอ๋มจะพาไปทัวร์ทั่ว CMMU ได้ชมบรรยากาศการเรียนกันแบบจริงจังมากๆ อาจจะคล้ายตอนที่แอ๋มเรียนอยู่นะ เพราะว่าแอ๋มก็เรียนจบไปแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะไปดูบรรยากาศการเรียนของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสาขาการเรียนของที่นี่กันบ้างว่ามีสาขาอะไรบ้างที่น่าสนใจค่ะ ที่นี่จะมีทั้งหมด 2 หลักสูตรด้วยกันค่ะ ก็คือหลักสูตรไทยแล้วก็หลักสูตรอินเตอร์ แอ๋มเรียนเป็นหลักสูตรไทยนะคะ สาขา Marketing แอ๋มเชื่อว่าเด็ก Marketing ที่นี่นะคะแซ่บทุกปีมากๆ เป็นสาขาที่เรียนแล้วแบบสนุกมากๆนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็จะมีสาขาอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะคะ แล้วแอ๋มมองว่าค่อนข้างตอบโจทย์กับอาชีพใหม่ๆ ในปัจจุบัน อย่างเช่นเดี๋ยวนี้หลายๆ คนก็อยากจะประกอบกิจการของตัวเองใช่ไหม ก็จะมีสาขาภาวะผู้ประกอบการและนวัตกรรมด้วยนะคะ ซึ่งน่าเรียนไม่แพ้กันเลย แล้วก็ยังมีสาขาอื่นๆ อีกค่ะ อย่างเช่น สาขาการจัดการธุรกิจ สาขาการจัดการธุรกิจอาหาร สาขาทุนมนุษย์ และการจัดการองค์กรค่ะ สาขาการเงิน แล้วก็สาขาการจัดการและกลยุทธ์ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าก่อนที่แอ๋มจะเลือกเรียนที่นี่อะค่ะ ก็ดูหลายอย่างมากเลย แล้วก็ดูหลายที่มากๆ ดูตั้งแต่หลักสูตรนะคะ บรรยากาศการเรียน แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางด้วย เพราะว่าเราต้องเรียนหลังเลิกเรียนใช่ไหมคะ ถ้าเดินทางสะดวกอะมันก็จะมาเรียนได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหลักสูตรอะแอ๋มมีโอกาสได้มางาน Open House ของ CMMU ที่นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนที่มาฟังที่งานนะคะ เขาก็บอกว่าการมาเรียนที่ CMMU เนี่ยจะเป็นการเรียนแบบ practical learning ก็คือคุณจะได้ทำลองทำจริงแบบเยอะมากๆ ซึ่งตอนที่แอ๋มมาเรียนนะคะ ก็คือได้ทำเยอะมากๆจริงๆ อย่างเช่น เรียนเรื่องการตลาด การขาย product ต่างๆ ก็ได้ลงไปขายจริงๆ ที่หน้างานจริงๆเลย หรือว่าเรียนในเรื่องของการทำ branding ก็ได้ทำแบรนด์ออกมา present ต่อคนที่เก่งในสายงานนั้นจริงๆด้วย ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แน่นอนว่ามันอาจจะได้เจอในชีวิตของการทำงานจริงๆนะคะ อาจจะไม่ต้องเรียนก็ได้ แต่ในส่วนตัวของแอ๋มแอ๋มมองว่า การมาเรียนที่เนี่ยมันครบองค์ประกอบรอบด้าน เวลาเราทำงานเราอาจจะเจอแค่ด้านเดียว แต่ว่าการมาเรียนที่เนี่ยเราเหมือนเราได้เจอสถานการณ์ต่างๆ แบบครบองค์ประกอบจริงๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เรียนแบบ practical learning คือได้ทำเยอะๆใช่ไหมคะ พอเราได้ทำเยอะมากๆ เราเหมือนได้ซ้อมเยอะ พอเราไปลงสนามจริงแบบเนี้ยเราก็ไม่กลัวแหละ โอ้อันนี้เป็นอีกคำถามยอดฮิตเลยค่ะ คน inbox มาเยอะมากเลยว่า ถ้าไม่ได้เรียนสายธุรกิจเรียนได้ไหม จริงๆ เรียนได้นะคะ อย่างแอมเนี่ยตอนป.ตรีจบ Food Science and Nutrition ค่ะ ก็มาสอบมาเรียนได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่มาสอบอะค่ะอย่างแอมเรียนเป็นหลักสูตรไทยนะคะ จะเลือกสอบเป็นข้อสอบมหาลัยก็ได้ หรือว่าจะยื่นคะแนนพวก TOEFL GMAT ก็ได้นะคะ อย่างแอมอะสอบของมหาลัยค่ะ แต่ว่าหนังสือที่อ่านก็จะอ่านเป็นพวกหนังสือ GMAT เลย ข้อสอบก็ยากนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนตั้งใจจริงๆ แอมเชื่อว่าทำได้ แล้วก็อย่างคนที่ไม่ได้เรียนสายธุรกิจมาค่ะ ก็อาจจะต้องเรียนวิชาอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ตอนมาเรียนเนี่ยเราไม่ติดขัดขณะที่เรียน ที่นี่ก็จะมีเรียนเป็นวิชาบัญชี แล้วก็วิชา stat ที่เราจะต้องเรียนเพิ่มเติมนั่นเอง ถ้าพูดถึงหลักสูตรการเรียนวิธีการสอนแอมก็พูดได้ในมุมมองของคนที่เคยเรียนมามาแชร์ประสบการณ์นะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงกระบวนการสอนจริงๆ แอมว่าถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยจะเล่าได้ดีมากกว่านะคะ จริงๆวันนี้แอมต้องบอกว่าแอมได้รับเกียรติจากอาจารย์นะคะ ที่สอนแอมสมัยที่แอมเรียนที่นี่แล้วก็เป็นเจ้าของโปรเจกต์ของแอมด้วยนะคะ ดูแลแอมมาตลอดที่แอมเรียนที่นี่เลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขา marketing ด้วยค่ะ คืออาจารย์บุญยิ่งคงอาชาพัฒน์นะคะ ที่จะมาแชร์วิธีการสอนของที่นี่ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ แอมว่าเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์กันเลยดีกว่านะคะ เพื่อที่จะให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าที่เนี่ยเรียนกันโหดขนาดไหน ถึงจะโหดแต่ว่าสนุกนะคะ
จริงๆ สาขาการตลาดที่นี่เนี่ยท่านคิดว่าเรามีความโดดเด่น 2 ส่วนเลยนะฮะก็คือในส่วนของเรื่องหลักสูตรก่อน ในเรื่องหลักสูตรเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นหลักสูตรที่เพิ่งจะ revise กันมาใหม่นะก็เป็นหลักสูตรที่เราพยายามดีไซน์ว่าเอ๊ะหลักสูตรการตลาดแบบไหนเนี่ยที่คนเข้ามาเรียนการตลาดแล้วจะตอบโจทย์คนเรียนมากที่สุดนะก็ เป้าหมายเราอยากจะพัฒนาตัวคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยให้ออกไปเป็นนักการตลาดแบบมืออาชีพดังนั้นการจะเป็นนักตลาดมืออาชีพเนี่ยจะต้องมีองค์ความรู้ครบถ้วนทางการตลาดดังนั้นวิชาที่เราออกแบบเนี่ยจะเป็นวิชาที่ออกแบบผ่าน 3 โดเมนหลักๆ ใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือลูกค้า แล้วก็ตัวแบรนด์ แล้วก็ตัว Channel คือช่องทางจัดจำหน่ายนะตัววิชาที่ผ่านเกี่ยวกับลูกค้าก็จะเช่น consumer behavior นะพฤติกรรมผู้บริโภค หรือเกี่ยวกับ marketing communication ใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ marketing research ส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับแบรนด์ก็จะเป็น brand strategy new product development ใช่ไหมฮะส่วนตัวฝั่งของ Channel เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ digital marketing retail marketing อันเนี้ยพอเราเรียนปุ๊บเราก็จะได้องค์ความรู้ที่ครอบคลุม แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยตัวที่เป็นโปรเจกต์จบใหญ่เลยของเราก็คือเป็นตัว seminar ซึ่ง seminar เนี่ยเราก็จะเป็นการใช้ประมวลเอาความรู้ทั้งหมดเลยที่เราเรียนมาทั้งหมด แล้วก็เอามา สร้างเป็นองค์ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็มาเผยแพร่ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงหลายเรื่องเลย เช่น lazy consumer การตลาดคนเหงาใช่ไหมฮะหรือว่าอย่าง Gen Z หรือว่าแบบการศึกษาพฤติกรรมในหลาย ๆ รูปแบบอะเนาะ ก็จะมีแบบคำตอนนี้คำกระแสใหม่ๆ เช่นการตลาดโลกสวยพวก green เรื่องของคนเหงาเรื่องของ bragger คนขี้อวดอะไรอย่างเงี้ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเทรนในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะพยายามมอนิเตอร์ดูว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าสร้างเป็นองค์ความรู้แล้วก็แชร์กับคนภายนอกเนาะอันนี้ก็เป็นตัวโครงหลักสูตรแบบคร่าวๆของเรา ทีนี้ พูดถึงวิธีการเรียนการสอนเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าวิธีการเรียนการสอนอาจารย์ก็คิดว่าที่นี่ก็unique เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าพวกเราได้มีโอกาสเข้ามาดูแล้วจะเห็นว่าลักษณะห้องเรียนเรามีขนาดห้องเรียนที่ขนาดไม่ใหญ่นักเนาะก็แต่ละรุ่นเนี่ยเราจะ limit จำนวนนักศึกษาอยู่ประมาณสัก 30 คนบวกลบอาจจะ 30 35 เราเรียกรูปแบบการเรียนที่นี่ว่าเป็น practical action learning เนาะคือจริงๆแล้วที่เนี่ย concept หลักๆ ของการเรียนปริญญาโทของวิทยาลัยการจัดการเราหรือ CMMU เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นแบบ practical learning นะแต่ว่าอาจารย์เติมคำว่า action เข้ามานิดนึง เพราะว่าในสาขาการตลาดนี่ต้องบอกว่าเราออก action เยอะเราลงมือปฏิบัติเยอะมาก คือเราไม่ใช่แค่ practical แบบนำไปใช้ได้จริงนะ แต่ว่าเราอะผ่านการปฏิบัติเยอะ คือเวลาเรามาเรียนกันในคลาสเนี่ยอาจารย์ก็จะแน่นอนก็จะมี case study มีอะไรให้เรา discuss กันอยู่แล้ว แต่มันจะมีตัวโปรเจกต์ใหญ่ๆ ในแต่ละวิชาเลยยกตัวอย่างเช่นวิชา branding ใช่ไหมเราต้องทำ brand campaign มันก็จะมีโจทย์มาไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าตัวองค์กร หรือบางกลุ่มก็อาจจะได้รับเป็นกลุ่มน้องๆ ผู้ที่แบบว่าบกพร่องทางการได้ยิน หรือการมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมาทำแคมเปญในเชิงของ branding ว่าเอ๊ะจะทำแคมเปญยังไงให้คนให้ความสนใจ แล้วก็รับรู้เกี่ยวกับเรื่องปัญหาพวกนี้ สิ่งที่เราให้ลงมือทำเนี่ยก็คือต้องสร้างออกมาเป็นชิ้นงานเช่นเราจัด setting ห้องในรูปแบบของการ present ทำมาเป็นคลิปทำออกมาเป็น visual อะไรบางอย่างที่สามารถที่จะแบบถ่ายทอดให้กับสื่อภายนอกได้เนาะก็อันนี้เป็นลักษณะของการที่ลงมือทำจริงๆ บางครั้งเราก็โอ้แบบทำเป็นกองถ่ายนะมีสกรีนมีอะไรที่ถ่ายทำหรือในวิชาอย่างเช่น วิชาสัมมนาที่อาจารย์บอกนะว่า นอกจากเราแบบโอ้โหใช้ความรู้จากการทำ research ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในการแบบประมวลความรู้แล้วก็สร้างองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ยังไม่พอ เราบอกว่าความรู้พวกนี้ไม่ใช่แค่เอามาวางในห้องแล้วก็present ฟังกันเอง ถ้าฟังกันเองเนี่ยคุณภาพอาจจะได้แต่ก็ระดับหนึ่งใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่เราทำทุกเทอมเนี่ยก็คือว่าเกณฑ์เราคือต้อง present ให้กับสื่อมวลชน ต้อง present ให้กับบุคคลภายนอกฟัง ซึ่งคนที่มาฟังเรานี่ก็โอ้โหหลากหลายเลย เป็นนับเป็นร้อยๆคนแบบมาฟังในเวลาที่เราไลฟ์หรือว่าเราจัดงานใน Student Lounge ของเราเนี่ย เพราะฉะนั้น คนที่มาฟังเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทวิจัย จะเป็นนักการตลาด อาจจะเป็นผู้ที่สนใจเรื่องการตลาด เป็นผู้ประกอบการนะเยอะแยะเลยหรือสื่อมวลชนด้วย ถ้าหัวข้อที่เราทำออกมาไม่น่าสนใจหรือเป็นองค์ความรู้ที่ไม่ดีเนี่ยอาจารย์คิดว่าคนก็จะไม่ติดตามฟังใช่ไหมแต่ว่าก็ต้องบอกว่า Feedback ที่ได้รับเนี่ยอาจารย์คิดว่าดีมากๆเนาะเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยอาจารย์ก็เห็นว่าในองค์กรธุรกิจใหญ่ ๆ เลยไม่ว่าธนาคารกสิกรเอง CEO ก็เคย mention ผลวิจัยเรา ล่าสุดของอย่าง CPN นะผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะก็มีการ mention ถึงผลการวิจัยเรา เพราะนั้นจะเห็นว่าโอ้โหในรายงานวิจัยของธนาคารหลาย ๆ ที่เนี่ยก็เอาผลการวิจัยของเราเนี่ยไปใช้นะคือคำใหม่ ๆ ที่เราใช้อย่าง lazy consumer เนี่ยก็เป็นการกระตุกเทรนด์ที่ให้นักการตลาดมองเห็นว่าอ๋อตอนนี้เทรนด์ของคน consumer ในปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่า พวกนี้เป็นการพิสูจให้เห็นเลยว่าเฮ้ย นักศึกษาที่จบปริญญาโทจากเราเนี่ยคือไม่ธรรมดา เพราะคุณสามารถนอกจากคุณมาเรียนและได้ความรู้ แต่คุณสามารถจะสร้างองค์ความรู้และเผยแพร่ให้คนข้างนอกฟังได้เนาะอันนี้ก็เป็น key highlight ของเรา
พูดถึงหลักสูตรเฉยๆ ก็คงจะไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวแอมพาไปทัวร์เลยดีกว่าว่าเด็กสาขาการตลาดตั้งแต่เทอม1ไปจนถึงเทอม5ที่เราเรียนจบเนี่ยเราต้องเรียนอะไรบ้างไปค่ะ อันนี้เป็นห้องเรียนที่เราเรียนกันจริงๆนะคะ อย่างในเทอมแรกเนี่ยเด็กสาขาการตลาดนะคะ ก็จะได้เรียนวิชาการตลาดด้วยนะคะ เห็นห้องแบบนี้นะคะ ตอนที่เรา present จริงๆเนี่ยเราเปลี่ยนห้องเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ ซึ่งตอนที่เรียนนะคะต้องบอกเลยว่าโหสนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่เนี่ยให้เราได้ลองทำเคสจริงๆ present ต่อผู้ประกอบการจริงๆด้วย อย่างตอนที่แอมเรียนนะคะ ก็จะเป็นเคสของทางบิวเทียม คือเรามีโอกาสได้เข้าไปร่วมพูดคุยกับเจ้าของของบิวเทียมจริงๆนะคะ แล้วในวัน present จริงๆเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนห้องนี้เลยนะ ให้กลายเป็นร้านบิวเทียมค่ะทุกคนแอมมีรูปให้ทุกคนได้ดูด้วยนะ เป็นร้านบิวเทียมเสร็จไม่พอ เราจะ present นะคะ สิ่งที่เราได้ทำการรวบรวมข้อมูลมา แล้วก็สิ่งที่เราเสนอแนะต่างๆ ให้กับเจ้าของของบิวเทียมนะคะ ซึ่งเขาจะมานั่งฟังเราในห้องด้วยนะคะ ซึ่งแอมมองว่าเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ ทุกคนกับการที่เจ้าของแบรนด์เองเนี่ยเข้ามาร่วมนั่งฟัง เข้ามาร่วมให้ข้อเสนอแนะ ให้คำแนะนำกับพวกเรานั่นเอง เทอมที่2นะคะเข้มข้นไม่แพ้กันเลยนะคะ เทอมที่2เนี่ยของเด็กสาขาการตลาดจะได้เรียนเป็นวิชาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ ตอนที่แอมเรียนนะก็มีเคสมาให้ทำจริงเช่นเดียวกัน ตอนแอมเรียนรู้สึกว่าจะได้เป็นเคสเกี่ยวกับ BNK ค่ะ ศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เขาหลงรักในศิลปินก็คือโอตะนั่นเองว่าทำไมเขาถึงพร้อมจ่ายเงินให้ศิลปินทำไมเขาถึงยอมจ่ายเงินแพงๆไปงานจับมือนะคะ ต้องบอกว่าสนุกแล้วก็เข้มข้นมากๆนะคะ เช่นเดียวกันเลยเราก็เปลี่ยนห้องเรียนแบบนี้ที่หน้าตาธรรมดาธรรมดาเป็นห้องเรียนปกติทั่วไปนะคะ ให้กลายเป็นเวทีคอนเสิร์ตเลยค่ะทุกคนแล้วก็ present กันแบบ จัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ แต่ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบอุ๊ยเทอมแรกหนักมากๆ เทอม2หนัก เทอมหลังๆเบาหรือเปล่า ไม่จริงค่ะทุกคน หนักขึ้นเรื่อยๆ วิชาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้ทำเยอะขึ้นเรื่อยๆ พอเทอม 3 นะคะ ก็จะมีวิชา research ค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยเตรียมความพร้อมในการที่เราจะไปทำวิจัยในเทอมที่ 4 ค่ะ ซึ่งตอนเรียนวิชา research นะคะ เราก็จะได้ทำเคสเยอะมากๆเลย ก็จะได้มีโอกาสได้ brainstorm กับเพื่อนๆตลอดนะคะ แล้วก็ที่ CMMU อ่ะเขาก็จะมีห้องให้นักศึกษาไว้ใช้สำหรับทำงานร่วมกันนะคะ อย่างเช่น ห้องบริเวณชั้น1เนี่ยเราก็จะมานั่งทำงานด้วยกันตลอด หรือว่าด้านบนตึกเนี่ยก็จะมีห้องอื่นๆนะคะ ให้นักศึกษาสามารถเข้าไปใช้ปรึกษาอ่านหนังสือช่วงสอบกันได้ค่ะ ว่าแอมไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็จะเป็นวิชา branding ค่ะ เพราะว่าที่ CMMU วิชา branding ของสาขาการตลาดเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆค่ะ ในทุกๆ week นะคะ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ แล้วก็ present กันแบบเข้มข้นมากๆ โดยเฉพาะในวันที่เป็น Final Presentation นะคะ อาจารย์เนี่ยจะมีเป็น guest ให้เรามาร่วมทำแคมเปญร่วมกัน ก็คือแอบบอกว่าเป็นดารานะคะ แต่ว่าต้องลุ้นเอาว่าเทอมไหนเป็นใครมาร่วมทำแคมเปญด้วยกันนะคะ เราจะได้ทั้งถ่าย ad ทำแคมเปญด้วยกันเลย แล้วก็ในวันที่เราทำการ Present Final Presentation ตัวนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมี guest เข้ามาร่วมตัดสินในแคมเปญของเราด้วยค่ะ ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานต่างๆ อย่างเช่น อาชีพช่างภาพนายแบบ หรือว่าอาชีพในวงการเอเจนซี่ค่ะ แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าเรามีโอกาสได้เข้าไปชม Final Presentation ของน้องๆ CMMU ที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
นางก็เลยเห็นช่องทางในการผสมผสานความชอบส่วนตัวของไปนั่นก็คือการทานยำซึ่งเป็นความชอบของคนไทยส่วนมากเข้าไปกับนวัตกรรมที่นางเป็นคน develop อยู่ด้วยค่ะ
ขออนุญาตสอบถามเคยเจอไหมคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราเข้าใจ ที่เขาจะมี character เป็นเลขาของมาดามไปยานะคะ ซึ่ง character นะคะก็จะเป็นเช่นนี้เลยค่ะ เปรี้ยวค่ะ มีความมั่นค่ะ
พอเทอม 4 นะคะ เราก็จะได้ทำงานวิจัยของตัวเองค่ะทุกคน ที่เนี่ยเขาจะมีห้องสมุดให้เราสามารถไปศึกษาค้นคว้าข้อมูล อ่านหนังสือเตรียมสอบได้ด้วยนะคะ แล้วก็ห้องสมุดเนี่ยมีมุมสวยๆมากเลย แล้วก็ตอนนี้เพิ่งปรับปรุงใหม่นะคะ น่าใช้งานมากๆค่ะ รวมทั้งตอนที่เรียนที่นี่ค่ะ นอกจากการเรียนที่เข้มข้นได้ทำกิจกรรมกันแบบเต็มที่แล้วนะคะ ตอนที่แอมเรียนอยู่ค่ะ ทางมหาลัยนะคะ ก็ได้มีการผลักดันให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำกิจกรรมนอกมหาลัยร่วมกับนักศึกษามหาลัยอื่นด้วย อย่างตอนแอมเองอ่ะก็มีโอกาสได้ทำเช่นเดียวกันค่ะ แอมได้ไปเข้าร่วมกิจกรรม SCB FLC นะคะ ได้เข้าไปทำกิจกรรมร่วมกับมหาลัยศศินทร์จุฬาแล้วก็ธรรมศาสตร์ด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าได้ลองเอาองค์ความรู้ที่เรียนที่นี่ไปใช้จริงข้างนอก เป็นครั้งแรกนั่นเองก่อนที่เราจะเรียนจบ นอกจากนี้ค่ะห้องสมุดที่ทำการปรับปรุงใหม่นะคะ ก็จะมีห้องที่ให้บริการเกี่ยวกับการเงินการลงทุนนะคะ คือเราสามารถเข้ามาหาข้อมูลในห้องนี้ได้เลยค่ะ ให้บริการทั้งศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าที่จบไปแล้วด้วยค่ะ มาถึงไฮไลท์นะคะของที่สุดของการเรียนที่นี่ก็คือเทอมสุดท้ายค่ะ เทอมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการทำสัมมนา การทำสัมมนาเนี่ยจะเป็นเหมือนการรวมองค์ความรู้ทั้งหมดที่เราได้เรียนที่ CMMU นะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำวิจัยในหัวข้อดังกล่าวที่เราเลือกมาใช่ไหมคะ แล้วก็นำมา present ให้กับคนทั่วไปได้เข้ามาฟังกันอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปใช่ไหมคะ อย่างปีแอมเองเนี่ยแอมก็ทำการวิจัยเกี่ยวกับกลุ่มคน Gen Z ค่ะ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแอมมีโอกาสได้เข้าไปชมงานสัมมนาของรุ่นน้องที่เรียนที่นี่ค่ะ เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆ แล้วก็วันนี้แอมเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยว่าถ้าเราเรียนที่ CMMU เนี่ยแล้วเราทำสัมมนาตอนที่เรากำลังจะเรียนจบเนี่ยมันมีบรรยากาศเป็นยังไง ตื่นเต้นขนาดไหนแล้วเนื้อหาจัดเต็มขนาดไหนค่ะ
เมื่อผู้คนนะครับนึกถึงวันวานที่ผ่านไปนะครับก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมย้อนวันวานขึ้นมานะครับเมย์เพื่อจำลองประสบการณ์ในอดีตให้กลับมาโลดแล่นและมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนอื่นนะคะ เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่า Nostalgia Marketing มันคืออะไร แป้งขออธิบายให้ฟังง่ายๆนะคะ ว่ามันคือการทำการตลาดรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่เขาถึงทัศนคติในเชิงบวก ประสบการณ์ความคุ้นเคย และความชื่นชอบในอดีตของผู้บริโภค
สุดท้ายนี้นะคะมีอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ นอกจากการได้ความรู้ที่มาเรียนที่นี่แล้วนะคะ สิ่งที่เราได้อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของมิตรภาพค่ะ ซึ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่แอมประทับใจมากตอนที่แอมได้เรียนที่ CMMU นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆที่มาเรียนด้วยกันอะตอนที่เรียนทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็ตอนที่ทุกคนเรียนจบไปแล้วเนี่ยเราก็ยังติดต่อกันอยู่นะคะ ยังพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันตลอด ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะคะ เป็น feeling ที่ดีมากที่ได้มาเรียนที่นี่ นอกเหนือจากมิตรภาพระหว่างเพื่อนนะคะ ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ อาจารย์ที่ CMMU ทุกท่านค่ะสำหรับตัวแอมเองแอมมองว่าเป็นมากกว่าผู้ให้ความรู้ทั่วๆไปนะ เพราะว่าอาจารย์ทั้งคอยชี้นำค่ะ คอยให้คำปรึกษาตั้งแต่ตอนแอมเรียนนะคะ หรือแม้แต่ว่าตอนที่อาจารย์ติดธุระหรือว่าวันหยุดสงกรานต์อย่างเงี้ยอาจารย์ยังคอยให้คำปรึกษาเราตลอดในช่วงที่เราเรียนอยู่ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเรียนจบไปแล้วค่ะ มีงานไหนที่น่าสนใจ มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจ อาจารย์ก็ยังคงคอยมาแนะนำลูกศิษย์ในกลุ่มไลน์อยู่ตลอดเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆอีกอย่างหนึ่งที่แอมได้จากที่ CMMU นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการที่แอมพาทุกคนมาทัวร์ CMMU ในวันนี้นะคะ จริงๆก็พาชมทั้งมหาลัยแล้วก็บอกเล่าถึงประสบการณ์ตอนที่แอมได้เรียนอยู่ที่นี่ด้วย ตั้งแต่เทอม1 มาจนถึงวันที่เรียนจบนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆ ตอนที่แอ๋มอยากทำคลิปนี้ค่ะ อาจารย์ก็ช่วยเต็มที่เลยนะคะ จริงๆต้องขอขอบคุณทั้งอาจารย์ด้วยที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ ขอบคุณทางมหาลัยด้วยที่ให้แอ๋มได้มาเก็บภาพบรรยากาศในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่กำลังดูอยู่แล้วกำลังคิดว่าตัวเองอยากเรียนต่อป.โทนะคะ ก็แอ๋มคิดว่า CMMU เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ อย่างแอ๋มเองก็ยังคงประทับใจจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็องค์ความรู้ทั้งหมดที่ได้มาจากที่นี่นะคะ ก็นำไปใช้ในชีวิตจริงได้นำไปใช้ในการทำงานจริง ๆ ได้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอ๋มก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วถ้ามีโอกาสก็เจอกันได้ที่ CMMU ค่ะ